ป.4 มาดูตัวนี้ค่ะ เขาถามหาอะไรคะข้อนี้
ถามหา ที่เปิดประตูระบายน้ำบานนี้นานเท่าใด
เขาถามว่าเปิดประตูนานเท่าใดใช่ไหมคะ เขาถามหาระยะเวลา เพราะฉะนั้นให้นักเรียนนำเวลาที่เราปิดประตู ลบด้วยเวลาที่เราเปิดประตูนะคะ ก็จะรู้ระยะเวลา วิธีการทำมีอยู่ 2 วิธีก็คือนับแบบช่วงเวลาหรือว่าจะเอามาลบกันก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูจะสอนการลบก่อน ลบจากนาทีไปหาวันนะคะ0 นาทีลบด้วย20 นาทีได้ไหมคะ ไม่ได้ทำยังไงคะ
ไป
ไปยืมจากอะไร ยืมจาก8อ่ะ8เหลือเท่าไหร่
8เหลือ
อ่ะ 8เหลือ7อ่ะกระจายมา1
7
ชั่วโมง1 ชั่วโมงมีกี่นาที
60
60บางคนบอกว่ากระจายมา1เขียนเลข1ตรงนี้ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ ต้องเอาเท่าไหร่มาบวกคะ
60
เก่งมากค่ะถูกต้องเอา60มาบวกเข้าไปได้เท่าไหร่
6
ได้60ทีนี้เราก็นำอะไรมาลบกันคะป.4
60ลบ20
60ลบด้วย20คุณตักกี้ดูค่ะ60ลบด้วย20เหลือเท่าไหร่คะ
40
ถูกต้องค่ะเหลือ40ต่อมาลบฝั่งชั่วโมง7 ชั่วโมงลบ11 ชั่วโมงได้ไหมคะไม่ได้ไปกระจายจากอะไรมา ไปยืมจากวันมาใช่ไหมใช่ไหมคะยืมจากวันมาลดลง1 วันจากวันที่10เหลือวันที่เท่าไหร่ เหลือวันที่9ทีนี้วันตรงนี้เป็นวันนะคะวัน กระจายมาเป็นชั่วโมง กระจายมาเท่าไหร่1 วัน ใครตอบได้
24 ชั่วโมง
โอ้เก่งมากค่ะ1 วันมี24 ชั่วโมงใช่ไหมคะเราก็เอา24มาบวกเข้าไป เอา24บวกเท่าไหร่ เก่งมากค่ะถูกต้องเพราะว่ามันเหลืออยู่7ใช่ไหมคะเอา24บวก7ได้เท่าไหร่คะ
31
ถูกต้องค่ะเท่ากับ31ทีนี้เราก็เอา31มาลบอะไรคะนักเรียน
11
ลบ11ถูกไหม1ลบด้วย1เหลือ
0
0 3ลบด้วย1เหลือ
2
2นั่นไงได้แล้ว ทีนี้9ลบด้วย8ได้ไหมคะ
ได้
ได้เหลือเท่าไหร่
เหลือ
เหลือ 1แสดงว่าใช้เวลากี่วัน
1 1 วัน 20 ชั่วโมง 40 นาที
1 วัน 20 ชั่วโมง 40 นาทีเสร็จเรียบร้อยค่ะ ตอบ1 วัน 20 ชั่วโมง40 นาที เสร็จเรียบร้อย